นี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตอนนี้ผู้ปกครองมา แล้วหนูก็ขับรถนี้มาพอดี มาจอดทีนี้มีผู้หญิงมาบอกขับไปขับไปนั่นมีผู้ชายถือถือมาอะไรนะขวานน่ะ ถือขวานมาเหมือนเขาจะมาหาเรื่องคนที่ว่าลูกเขาตีกันนะ
อืม
ทีนี้ขับไปขับรถไปขับรถไปเราขับไปกลัวเนาะชุดดำผู้ชายร่างใหญ่ชุดดำคนโอบอันน่ะ
อืม
คนถึกน่ะชุดดำ
มันอันนี้คือมานอนหลักกิโลแล้วฝันใช่ไหม
ขวาน ใช่
ฝันเมื่อคืนเนี่ย
ถือถือขวานมาฝันเมื่อคืนถือขวานมาหนูก็ขับรถนี้หนีเลยเนาะ
อืม
เขาบอกให้ไปเนาะไปไปหนูก็ขับรถนี้อันนี้
ให้ขับรถคันนี้หนี
ใช่แต่ผู้ชายชุดดำก็ขับมาหนูก็มองเดินหาเดินถือขวานมาเขาใส่สโรงกับเสื้อสีดำเสื้อยืดตัวล่ำ
อืมไม่ใช่ตาไม่ใช่ตาจันตาเซบ่
ๆไม่รู้จักตัวล่ำๆชุดดำ
ใส่สโลงเนาะ
เออสโรงสโรงกับเสื้อยืดสีดำแล้วถือขวาน
อืมแล้วมานอนที่หน้าศาลหลักกิโลด้วยอ่ะ
เออนั่นแหละมีผู้หญิงบอกว่าขับไปขับไปไปไปข้างหน้าขับไปไปลบไปลบอย่างเงี้ยเราก็จอดไว้หน้าศาลด้วยนะ
อืมจอดไว้หน้าศาลนี่แหละ
เออจอดไว้หน้าศาล
ให้ขับไปขับไป
เออ
อ่ะแล้วทะเบียนรถคันนี้อะไรอ่ะ
แปดสามเจ็ดหนึ่ง
แปดสามเจ็ดหนึ่ง
จ้ะ
โอ้
ของเจ้าเจ็ดแปดแม่นบ่
แปดสามเจ็ดหนึ่ง
ลงท้าย
แปด
อันนี้เจ็ด
ใช้
สามเจ็ดหนึ่ง
อันนี้เจ็ดหนึ่ง
ผู้ผู้ชายกำยำร่างดำผิวดำ
อื
ดำแดงอ่ะ
ม
ตัวใหญ่ๆบึกบึน
อายุเยอะไหม
อายุไม่เยอะนะวัยกลางคนอะวัย
อ๋อ
วัยกลางคนแนวประมาณห้าสิบอัพห้าสิบอัพแหละ
อืม
แต่แล้วไปเห็นเขาเขียนแบบเหมือนใช้เมจิกสีน้ำเงินเขียนเขียนเป็นตัวเลขให้
เนาะเขียนตัวเลขอะไรเนาะ
ตัวเลขน่าจะจำไม่ผิดเลขสี่เลขหกเลขเก้าอ่ะ
สี่หกเก้า
ใช่
สี่หกเก้า
อ่าสี่หกเก้าเลขสีน้ำเงินตัวใหญ่ๆเลย
อ๋อ แล้วทะเบียนรถคันนี้
แปดสามเจ็ดหนึ่ง
แปดสามเจ็ดหนึ่ง
จ้ะ
สี่หกเก้าแปดสามเจ็ดหนึ่ง
จ้ะ
อ๋อคิดว่าคิดว่าชอบตัวเลขตัวไหนชอบอ่าที่เขาเขียนให้หรือว่าทะเบียนรถ
ชอบทะเบียนรถ
ชอบทะเบียนรถ
ใช่
เขาให้ขับไปเนาะ
ก็ให้ขับไปข้างหน้า
อืม แล้วอันฝันแบบเนี้ย เคยถูกไหม
เคยฝันลาว ติดติดต่อกันสองงวด
เหรอ
จ้ะ
ฝันว่าได้ขับรถตัวเองนี่นะ
ไม่ ฝันอย่างอื่นอันนั้นฝัน
อ๋อฝันอย่างอื่น
จะเข้าลาวสองงวด
อืม
ฝันต่องวดฝันต่องวดติดกันสองครั้ง เมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้ว
อืม งวดนี้มาฝันได้ขับรถตัวเอง
แต่ แต่จะไม่ซื้อหรอกแค่บอก เอฟ ซี ไว้
มาบอก เอฟซี
อ่าบอก เอฟ ซี คือจะตัวเองจะไม่ซื้อ ถือเคล็ด
อืม เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
ความฝัน
ความฝันมานอน
ครับ
ที่หลักกิโล
มามานอนที่หลักกิโลเมื่อคืน
นอนในรถนี่แหละ
อ๋อปีนี้เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมนี่
มาครั้งแรก
อืมนานๆมาทีเนาะนานๆจะได้มานอนที่หลักกิโล
ใช่ค่ะ
สงสัยตาจันตาเซคงจะ มาให้โชคให้ลาภหรอบ่
สาธุ มาเลย
อ่าเป็นแนวทางเด้อค่ะ เป็นแนวทาง ตัวเลขชอบกระจัดเนาะค่ะ ชอบกระจัด ผิดถูกอย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ
ทางความฝันจ้ะ
อ่า เป็นแค่ความฝันเนาะค่ะ ฝันถูกกะถูกฝันแม่นกะแม่นเนาะค่ะเนาะ